เอฟ ซี ที่น่ะแล้วมันก็เลยนะครับไปจัดเอง นะครับเออที่ทุ่งนาโน่นนะเออที่ไร่อะไรนะครับจำเลยทำอะไรให้เป็นประเด็นตลอดนะครับที่นี้แหละครับชาวบ้านเดือดร้อนกันทั่วหน้าแน่ๆถ้าจำเลยไม่ทำให้เป็นประเด็น ก็อยู่เมาะๆแมะๆนะครับนะไม่เดือดร้อนหรอกนะชาวบ้านเขาไม่มีใคร ที่ล่วงล้ำเกินเกินเลยหรอกนะชาวบ้านเขาไม่เดือดร้อนนะครับจริงๆนะครับ เออจริงๆนะครับมันมันตัวบ้านแต่ละคนอ่ะไม่เอ่อคือเขาอยู่หลังเสาไฟฟ้าก็ถูกแล้วนะครับชาวบ้านทุกคนว่าบ้านเขาอยู่หลังเสาไฟฟ้านะครับเออเสาหลังอยู่หลังเสาไฟฟ้าถูกหมด นะครับเข้ามาแล้วกรุณากดไลค์เป็นกำลังใจลุงมงคลด้วยนะครับสาวบางนาสตอรี่นะครับเดี๋ยวหนูไปรับยานะครับที่ช่องเจ็ดแป๊บหนึ่งนะครับสาวบางนาสตอรี่ค่ะนะครับเออเออ พะแนงวันไลตี้นะครับคุณสุรินทร์นะไหนมีทำมันให้เป็นประเด็นนะเพื่อให้กระแสมันนะครับมีตลอดนะครับแต่กระแสไม่ขึ้นนะครับเออนะครับกระแสไม่ขึ้นก็คือ เอฟ ซี นะครับ เอฟ ซี ไม่โอนแล้วไงนะครับเขาเรียกว่ากระแสตกนะครับนะกระแสตกกับ เอฟ ซี ไม่โอนแล้วสมน้ำหน้านะครับเออสมน้ำหน้ากับ เอฟ ซี ไม่โอนแล้ว เอฟ ซี เขากับส่วนมากนะคนที่จะโอนนะครับตื่นตาตื่นใจแล้วนะครับเออนะครับตื่นตาตื่นใจกันหมดแล้วนะครับเขาเขาไม่โอนแล้วนะครับใครจะไปอยากโอนนะครับเออน่ะไม่มีแล้วนะครับคนที่อยากโอนไม่มีแล้ว นะครับเออรู้ๆแล้วก็วันเกิดดีเธอนะครับผมนิมนต์นะครับพระให้มาแล้วสี่รูปนะครับว้าอ่าอ่า ยิ้วนะครับ ไล่มุดฮีมันไปแถวนั้นนะครับมันไม่ถ่ายออกมาหรือมันไปเป็นกรรมกร นะครับโอ้นะครับคุณพงปลานะครับคุณสงปลา สงสงปลานะครับไม่เคยนะครับหลงเชื่อคนอย่างมันเลยนะครับแต่งแต่น้องผลไม้เสียชีวิตสงสัยนะครับมันตั้งแต่แรกแล้วนะครับนั่นแหละนะครับเจ้าหน้าที่เขาก็มีมาตั้งแต่แรกแล้วนะครับตั้งแต่วันแรกเลยนะครับที่เขาสอบถามนะครับคนที่อยู่กับน้องของเขาที่เบื้องจันลุงมงคลสวัสดีจ้าสวัสดีจ้านะครับลุงมงคลขาหนูคิดถึงลุงมงคลมากเลยค่ะนะครับอยากเป็นสนมลุงมงคลใจแทบขาดดิ้นเลยค่ะนะครับพี่เบื้องจ้ะนะครับขอบคุณมากนะครับอืม นะครับน้องพุทธธรรมานะครับพแนงวาไรตี้ไซฟุตดีนนะครับพี่เดินน้องยิวสวัสดีจ้ะนะครับเจริญวิทย์นะครับโอ้ทุ่งหมาหอนมวนคักบหลับบนอนนะครับว่าอ่าอ่านะครับก็กวดนะสวดอกุศลธรรมมาด้วยนะวันที่เจ็ดเนี่ยนะครับไพวันนะครับสิงห์นะครับ จันสิงห์นะครับเออนะครับวันที่เจ็ดนี่ก็ของเขาก็มีความสุขเฉพาะของเขานั่นแหละ นะ นะครับโอ้ลุงลุงอ่ะสงสัยน้องคนโดนจิตโดนใจให้จำเลยทำแต่เรื่องผิดๆถูกต้องครับ เออมันก็เปิดปากออกมาพูดแต่ละเรื่องแต่ละราวอ่ะนะครับที่จริงมันก็คิดดีแล้วนะครับแต่มันหลุดออกมาได้ยังไงนั่นแหละนะครับมันหลุดออกมาหมดนะครับอ่าวันที่เจ็ดฉลองเรื่องลาก่อนไปนะฮ่องกง มังคานะครับนั่นแหละลุงมงคลคาดว่าน่าจะเป็นเรื่องแบบนี้นะครับเออน่าจะเป็นเรื่องนี้แหละนะครับมันไม่มีเรื่องอะไรนะที่ดีกว่านี้แล้วนะครับเขาเรียกว่าเลี้ยงฉลองนะครับวันที่เจ็ดนี่นะนะครับเอออยากกินอะไรก็กินอะไรอย่างนี้นะครับเออถ้าจะซื้อมากินเองอ่ะมันกินไม่อร่อย นะครับเออเพราะเงินที่เลี้ยงน่ะไม่ใช่เงินมันเนี่ยนะครับ เอฟ ซี ส่งมาให้ นะครับเออเงินที่เลี้ยงนะกับ เอฟ ซี ส่งมาให้มันก็จัดงานเลี้ยงเต็มที่ นะครับเออ นะครับมันเป็นเงินเป็นทองนะกินต่อครั้งเนี่ยนะเฉพาะบายสีสู่ขวัญนะนะบายสีนะครับเอ่อที่เหมือนกับบายสีส่งอ่ะนะครับเรียกเอ่อคือส่งจำเลยไปไปฮ่องกงอ่ะนะครับบายสีนะครับเหมือนกับส่งทหารเกณฑ์อ่ะ นะเออนะครับมันจะมีบายสีนะครับเห็นไหมเรียกขวัญนะครับมดที่มันทำคอนเทนต์นะครับนะครับคุณมนูนะครับนะอ้าวซ้ำเสียนะครับบอกเคยบอกเคยบอกเคยละต้องน้อยจนปลาไหลก็ยังว่าบอกเคย อ่าสนธิวิทย์ศูนย์หนึ่งชาแนลนะครับนะแล้วก็พี่เบื้องเองจากคุณมนสวัสดีนะครับยิวหนึ่งสี่หนึ่งสองนะครับคุณวันวิสาลอลอนัตแต่ไหลนะครับเออลอลอนัตแต่ไหลคุณมิกนะครับอ่ามันได้พอแล้วครับลงทุกวันเนี่ยมันไม่ซีเรียสแล้วนะครับมันก็ถามว่ามันซีเรียสไหมยังซีเรียสเลยนะครับมันซีเรียสเรื่องคดีนั่นแหละครับเห็นไหมมันซีเรียสเรื่องคดีเนี่ยสรุปแล้วมันไม่มีไม่มีใครช่วยมันได้ไง นะครับเออไม่มีใครช่วยมันได้นะครับเออ นะครับผิดก็คือผิดไงนะครับที่หลวงไม่ว่าจะมากหรือน้อยนะครับมันก็ผิดก็คือผิด นะครับมันช่วยไม่ได้